โอ้ปิ้งไหวเนาะค่ะ
ปิ้งต้องปิ้งไว้ อันนี้ว่า
ปิ้งข้าวโป่งนะคะ
อันนี้ว่าวันหยุดก็เลยปิ้ง
หน้าตลาดค่ะ
บ่ได้พามีบ่เอาลูกน้อยให้
กินใหม่ๆเลยเนาะค่ะ ใหม่ๆดูได้แล้วแล้วใช่ไหมใหม่ๆไหนให้แม่ดูหน่อย ได้แล้วค่ะเอ้ยหนูจะกินข้าวกลมๆเพิ่นมา
ได้แล้ว โอ้ข้าวกลมๆก็จะเกินข้าวโป่งข้าวหูช้าง
อ่า นี่ไง อืมโอ้อะไรคะ
โอ้ผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้อป้าเราไปซื้อกับข้าวกัน
ที่มัน ปีกมันลายสีเหลืองแล้วมันมาเกาะตรง
มาเดินมาเดินมาเดินมาเรามาส่งพี่นะคะ วันนี้มาส่งพี่แล้วก็มาซื้อกับข้าวค่ะใช่ไหมไปกันอุ้ยดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวมัดละสิบบาทงามขนาดเลย ได้แล้วหนึ่งมัดแล้วไปกินกับอะไรแม่เมียมาเดินตลาดนะคะ ถ้ามาแต่เช้าเราจะมีตลาดข้างๆตรงนี้ป่ะกลับรถเราเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มีของหลายอย่างเลยนะคะปิ้งปิ้งก็มีปิ้งปิ้งก็มี ผักก็มี เยอะเลยเนาะ
ใหม่ๆเลย
พอแล้วเรากลับบ้านเนาะกลับไหมคะ กลับบ้านใช่ไหมหนูได้แล้วใช่ไหมฮะได้แล้ว กับข้าวเยอะมากเลย กลับแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ